สำนึกตัวขึ้นมาได้ พอกระนั้นความเสียใจอย่างใหญ่หลวงก็เกิดขึ้นจนไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ เพราะข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มัวเมาในลาภยศเข้าใจว่าตัวเองดีตัวเองวิเศษ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร ข้าพเจ้าใช้ทรัพย์แล้วก็ยศของตนเบียดเบียนบีบคั้นพวกชาวบ้านอย่างทารุณ แต่ข้าพเจ้าไม่คิดว่าเป็นการทารุณกลับยินดีปรีดาเสียอีกที่ได้เห็นความย่อยยับของชาวบ้าน และเห็นมวลทรัพย์สมมุติไหลมาเทมา ข้าพเจ้าครองชีพอยู่บนน้ำตาผู้อื่นโดยแท้ เมื่อได้ฟังท่านแสดงเหตุผลกับเด็ก ความมัวเมาในจิตใจข้าพเจ้าก็หายไปหมดสิ้น รู้สึกสำนึกตัวขึ้นมาทันทีว่าได้ทำความชั่วอะไรไปบ้าง ท่านช่วยยกข้าพเจ้าขึ้นจากปลักแห่งความชั่วร้ายอย่างแท้จริงเถอะ
อย่าร้องไห้ไปเลยอุบาสก รู้สำนึกได้เป็นการดีแล้ว
ข้าพเจ้าคล้ายกับเพิ่งตื่นจากฝันร้าย หัวระลึกถึงการกระทำในอดีตแล้วรู้สึกสังเวชสลดจิตเหลือเกิน ข้าพเจ้าขอปฏิญาณต่อท่านว่าตั้งแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้าจะไม่ทำเช่นนี้อีกจะยกเลิกหนี้สินทั้งหมดที่ชาวบ้านมีต่อข้าพเจ้าให้เลิกแล้วต่อกันไป พร้อมกันนี้ก็จะแบ่งที่นามอบไปเป็นสมบัติส่วนตัวของเขาทุกๆครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาได้ดีต่อไปด้วย
อาตมาไม่นึกเลย ว่าคำพูดที่อาตมาพูดเล่นๆกับเด็ก จะสามารถเปลี่ยนจิตใจของท่านได้ อาตมาพูดไปตามหลัก ไม่ได้เจตนาจะสอนผู้ใด ดูเหมือนมองไม่เห็นท่านด้วยซ้ำไป แต่อาตมาก็รู้สึกดีใจ ที่คำพูดทำให้ท่านสำนึกกลับตัวเป็นคนดีได้ อย่าเสียใจไปเลยอุบาสก อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ให้แล้วไป ยังไม่สายเกินไปที่ท่านจะทำความดี ลบล้างความชั่วที่ทำไว้แต่หนหลัง พระบรมศาสดาของเราตรัสไว้ว่า คนบางพวกมืดมาแล้วก็มืดไป คือทำชั่วมาก่อนแล้วก็ทำชั่วต่อไป พวกนี้ใช้ไม่ได้ คนบางพวกสว่างมาแล้วก็มืดไป คือทำดีมาก่อน ภายหลังกลับทำความชั่ว พวกนี้ใช้ไม่ได้ และคนบางพวก สว่างมาแล้วก็สว่างไป คือทำดีตลอดไป พวกนี้ดีที่สุด คนบางพวก มืดมาแล้วก็สว่างไป คือทำชั่วมาก่อน ภายหลังกลับตัวได้ ตั้งหน้าทำความดี พวกนี้ก็ใช้ได้ ดูก่อนอุบาสก ท่านจัดเป็นคนประเภทสุดท้ายนี้ ในอดีต ท่านได้เดินมาในทางอันมืดมน แต่บัดนี้ท่านบรรลุถึงทางอันสว่างแล้ว จงตั้งหน้าทำความดีต่อไปเถอะ
ขอบพระคุณท่านผู้เจริญข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนนี้
จำไว้ว่า พึงชนะผู้สูงศักดิ์ด้วยการถ่อมตัว พึงชนะผู้แกล้วกล้าด้วยการให้สามัคคี พึงชนะผู้ต่ำศักดิ์ ด้วยการให้ของเล็กน้อย พึงชนะผู้เสมอด้วยความเพียรพยายาม อาตมาขอลา
พรุ่งนี้เช้าข้าพเจ้าจะเรียกประชุมชาวบ้านเลย
ประชุมแต่เช้า
นั่น
เข้าหรือเปล่า
ในบ้านเรียกประชุมแต่เช้าเนี่ยมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้รู้หรือเปล่าฮะ
ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
สงสัยอยู่นี่แหละ ถ้าจะให้เดานะก็เห็นที่จะเป็นเรื่อง
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เอาก็ดูหน้าตาของนายบ้านซะก่อนสิเป็นยังไงล่ะ
ดูหน้าตาของนายบ้านเนี่ยรู้สึกเคร่งขรึมกว่าทุกครั้งที่เคยพบเคยเห็นนะ
หน้าแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
ใช่หน้าแบบนี้
ใช่นี่ละเดาไม่ผิดเลยยังไงซะวันนี้นายบ้านผู้ทารุณก็คงจะหาทางขูดเลือดเนื้อพวกเราแน่
สบาย
ไม่ว่าในที่นา
เอาพี่น้องทั้งหลายโปรดฟังทางนี้ฟังทางนี้
พูดแล้ว ขูดเลือดเนื้อเรื่องอะไรเดี๋ยวก็รู้ละ
ใครพูดอะไรได้ยินนะ นี่ข้าพเจ้าขอประกาศให้ท่านทั้งหลายทราบว่า ทุกคนที่เป็นหนี้สินข้าพเจ้าเป็นจำนวนเท่าใดก็ตาม
ว่าไง
ตายแล้ว
ข้าพเจ้าจะไม่คิดเอาคืนจากท่าน
เป็นไปได้
ให้ท่านพ้นจากหนี้สินเป็นอิสระแก่ตัวเองทุกๆคน
ฝันไปหรือเปล่า
ส่วนผู้ใดทำนาของข้าพเจ้าอยู่เป็นจำนวนเท่าใด ก็ขอให้เข้าครอบครองถือสิทธิ์ในที่นาจำนวนนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ดูหน่อยที่ว่าฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ฝันเนี่ย เอา พี่น้องทั้งหลาย ฟังก่อนฟังก่อนยายจิน
เขาจะยกให้
ในอดีตข้าพเจ้าได้ก่อกรรมทำเข็นไว้แก่พวกท่านมากมาย บัดนี้ข้าพเจ้า รู้สำนึกตัวได้แล้วในความผิดเหล่านี้
อ๋อ
และรู้สึกเสียใจอย่างใหญ่หลวง
อ๋อ
ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วย
นี่มันเกิดอะไร
ข้าพเจ้าขอรับรองต่อหน้าพระสุริยเทพเจ้าว่า ตั้งแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้าจะไม่ทำการเช่นนั้นอีกเป็นอันขาด
โอ้
จะตั้งใจให้การคุ้มครองแก่ท่านโดยธรรมสืบไป
2 วันหลังจากออกมาจากหมู่บ้านที่นายบ้านกลับใจ ก็มาถึงฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เป็นเวลาบ่ายแดดกำลังร้อนจัด จึงแวะเข้ามานั่งพักใต้ต้นมะม่วงใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำน่าประหลาดจริงๆไม่เห็นมีน้ำอยู่เลยในแม่น้ำมีแต่ทรายสีขาวกำลังร้อนระอุด้วยเปลวแดด จนแทบจะมองดูไม่ได้ เนรัญชรา ควรจะได้ชื่อว่าแม่ทรายมากกว่าแม่น้ำถึงแม้อากาศจะร้อนจัด แต่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ร่มเย็นสบายดี พื้นทรายนุ่มเย็นสบาย บนฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานี่สิ พระบรมศาสดา ประทับนั่งใต้ร่มโพธิ์พฤกษ์ เมื่อนานมาแล้ว ฮะ เสียงแพะที่ไหน อ๋อนั่นไง ชายชราไล่ต้อนฝูงแพะเข้ามานอนในร่มไม้ และตัวชายชราเองก็เดินตรงเข้ามาหา
โอ้ท่านธรรมนะ ท่านมาจากไหนแล้วจะไปไหน
อาตมามาจากกรุงสาวัตถี ตั้งใจจะไปกรุงราชคฤห์
ท่านมาจากกรุงสาวัตถีจริงไหมเนี่ย
เป็นความจริง อาตมามาจากกรุงสาวัตถี มีอะไรที่ท่านสงสัย
ถ้าอย่างนั้นท่านก็เดินทางมาไกลมาก ข้าพเจ้าไม่เคยไปสาวัตถีหรอก แต่ข้าไปอยู่ไกลมากทีเดียว ท่านมาคนเดียวหรือมีเพื่อนมาด้วยล่ะ
อาตมาเดินทางมาคนเดียว
เดินทางมาคนเดียวเช่นนี้นะไม่กลัวเหรอ
จะต้องกลัวอะไร
อ้าวก็กลัวอันตรายต่างๆนะสิ ยังเช่นโจรผู้ร้ายหรือว่าสัตว์ร้ายนะ
โจรผู้ร้ายอาตมาไม่กลัวหรอก เพราะไม่มีทรัพย์สมบัติจะให้เขาปล้น มีแต่บาตรและจีวรเท่านั้น แต่เขาต้องการอาตมายินดีจะให้ สัตว์ร้ายอาตมาก็ไม่กลัว เพราะไม่มีอะไรจะให้สัตว์ร้ายเหล่านั้นแย่งชิง มีแต่ศีรษะและร่างกายนี้เท่านั้น แม้ร่างกายนี้ ถ้าสัตว์ร้ายเหล่านั้นต้องการ อาตมาก็ยินดีสละให้เหมือนกัน
โอ้ ถ้าท่านไม่กลัวสิ่งเหล่านี้ นับว่าท่านเป็นคนกล้าหาญที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าได้เคยพบมา
คนเราทุกคนกลัวอันตรายภัยพิบัติต่างๆด้วยกันเท่านั้น ยอดของอันตรายก็คือความตาย ถ้าไม่กลัวความตายเสียอย่าง อันตรายอย่างอื่นก็ไม่มีความหมาย
ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่กลัวความตายเลยสิ
อาตมาไม่เคยกลัวความตาย
เอ๊ะเพราะอะไรล่ะท่านธรรมนัส
เพราะอาตมาคุ้นเคยกับความตายซะแล้ว
ฮะ ท่านคุ้นเคยกับความตาย หมายความว่าท่านเคยตายมาแล้ว ท่านเคยตายมาแล้วหลายครั้ง จนเคยซะแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
หาไม่ได้ ในชีวิตของอาตมายังไม่เคยตาย
อ้าวไหนว่าคุ้นเคยกับความตายไงล่ะ
ถูกแล้ว อาตมารู้จักคุ้นเคยกับความตาย
โอ้ย ข้าพเจ้างงไปหมดแล้วมันยังไงกันแน่นี่
อย่างงไปเลย ที่อาตมาบอกว่ารู้จักกับความตาย คุ้นเคยด้วยดีนั้น ก็เพราะอาตมาหมั่นระลึกถึงมันเสมอ ว่าชีวิตของเรากำลังไหลไปสู่ความตาย เช่นเดียวกับกระแสน้ำในแม่น้ำไหลไปสู่ทะเล เราห้ามน้ำไม่ให้ไหลไม่ได้ฉันใด เราก็ห้ามชีวิตไม่ให้ตายไม่ได้ฉะนั้น เราต้องตายแน่ เพราะชีวิตคือการเดินทางไปสู่ความตาย วันคืนที่ผ่านไป คือ9191ที่เราใกล้ความตายเข้าไปทุกที ความตายคือความจริงแห่งชีวิต เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว อาตมาจึงไม่กลัวต่อความตาย
น่าฟัง ข้าพเจ้าเห็นด้วย แต่ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
ท่านสงสัยอะไร
เพียงแต่ระลึกถึงความตายบ่อยๆ ทำให้หายหวาดกลัวได้เหรอ ข้อนี้ข้าพเจ้ายังมองไม่เห็นเลย ว่าจะทำให้หายกลัวได้ยังไง
ถ้าทำบ่อยๆเข้า จนคุ้นเคยกับความตาย เห็นความตายเป็นของธรรมดาสามัญซะแล้ว ก็หายกลัวได้อย่างแน่นอนทีเดียว อาตมาขอถามหน่อยเถอะว่า เมื่อท่านยังอยู่ในวัยเด็กนั้น ท่านเคยกลัวใครบ้างไหม
เดี๋ยว ขอให้ข้าพเจ้านึกดูก่อนนะ อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เคยกลัวไหม
เคยกลัวเหมือนกัน ข้าพเจ้าเคยกลัวชายแก่คนหนึ่ง หน้าตาของแกน่ากลัวมาก ชอบพูดจาหยอกล้อให้เด็กกลัวซะด้วย ข้าพเจ้าเรียกแกว่าลุง เพราะเป็นญาติทางฝ่ายบิดา บ้านของเราอยู่ใกล้กัน เวลาข้าพเจ้าร้องไห้ แม่ก็มักจะขู่ว่าลุงมาแล้วลุงมาแล้ว ข้าพเจ้าจะหยุดร้องไห้ทันทีเพราะกลัวลุงมากจริงๆ
ในเวลานั้น ท่านกล้าไปมาหาสู่ลุงของท่านไหม
โอ้ไม่กล้าหรอกท่านสมณะ เพียงแต่ได้ยินเสียงลุงข้าพเจ้าก็วิ่งหนีเท่าแล้ว คือว่าออกอย่างนี้จะกล้าเผชิญหน้าจะได้ยังไง
ท่านหวาดกลัวลุงของท่านตลอดมา หรือภายหลังหายกลัว
ภายหลังความกลัวหายไป แต่กว่าจะหายนะมันก็กินเวลาหลายปีทีเดียว
ท่านพอจะระลึกได้ไหม ว่าเพราะเหตุใดท่านจึงหายกลัวลุง
เอ๊ะ นี่ท่านจะมาสืบสวนเรื่องราวในอดีตของข้าพเจ้าทำไมกันเนี่ย
อย่าเพิ่งไม่พอใจสิ อาตมาไม่มีเจตนา เป็นความจริงนะอุบาสก อาตมาไม่มีเจตนาเลยสักนิดเดียว ที่จะไล่เลียงชีวประวัติท่านเล่นๆ ต้องการจะชี้ให้ท่านเห็นอย่างแจ่มแจ้งเท่านั้นเอง ว่าการระลึกถึงความตายบ่อยๆ ทำให้ไม่กลัวตายยังไง ถ้าท่านบอกกับอาตมาได้ว่า ทำไมจึงหายหวาดกลัว ท่านพอจะระลึกได้ ก็โปรดบอกอาตมามาด้วยว่าเพราะอะไร ภายหลังท่านจึงไม่หวาดกลัวลุงของท่าน
เท่าที่จำได้นะ ดูมันว่าคราวหนึ่งลุงของข้าพเจ้าล้มป่วย มารดาจึงพาข้าพเจ้าไปเยี่ยมท่าน ไอ้ตอนแรกๆก็ยังกลัวอยู่ แต่หลังจากไปบ่อยๆเข้า ความกลัวก็ค่อยๆหายไป จนในที่สุดก็ไม่นึกกลัวอีกเลย
นี่แหละ ความตายเปรียบเหมือนกับลุงของท่าน เมื่อยังเด็กท่านกลัวลุงยังไง คนทั้งปวงก็กลัวความตายเช่นนั้น ท่านไม่กล้าไปมาหาสู่ลุง เพียงแต่ได้ยินเสียงก็วิ่งหนี คนทั้งปวงก็ฉันนั้น เขาไม่กล้าระลึกถึงความตาย เพียงแต่ได้ยินคำว่าตาย หรือเห็นคนอื่นตายก็หวาดสะดุ้งซะแล้ว ต่อมาภายหลังท่านหายหวาดกลัวลุง เพราะไปมาหาสู่บ่อยๆ จนเกิดความคุ้นเคยฉันใด คนเราก็หมั่นระลึกถึงความตายบ่อยๆ จนคุ้นเคยกับความตายแล้ว จะไม่หวาดกลัวต่อความตายฉันนั้น
ท่านฉลาดพูดเปรียบเทียบน่าฟังมาก ข้าพเจ้าเชื่อท่าน และจะพยายามลองดู แต่ว่า
อะไรเหรออุบาสก
ข้าพเจ้ายังมองไม่เห็นเลยว่าไอ้การระลึกถึงความตายเนี่ย มันจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ข้าพเจ้าเคยระลึกถึงเป็นบางครั้งบางคราวเหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่ระลึกถึงความตาย มันก็ทำให้ใจเศร้า เกิดความท้อแท้หมดอะไรตายอยากในสิ่งทั้งปวง อยากจะนอนคอยวันตายอย่างเดียว ข้าพเจ้าก็เลยไม่อยากคิดถึงมัน สู้ลืมมันซะเลยดีกว่า ปล่อยให้ชีวิตสนุกสนานเพลิดเพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ จะตายเมื่อไหร่ก็ช่างมัน คิดอย่างนี้ค่อยสบายใจขึ้นบ้าง
ดูก่อนอุบาสก สมมุติว่าชายคนหนึ่ง กำลังพายเรือที่พรุนไปด้วยรูข้ามแม่น้ำใหญ่ ขณะที่พายเรือไปเขาก็มองเห็นว่า น้ำกำลังพุ่งเข้าเรือตามรอยรั่ว เขารู้ดีว่าเรือจะต้องจมลงกลางแม่น้ำแน่ เมื่อคิดว่าเรือจะจม เขาก็เกิดความเศร้าใจ หมดอะไรในชีวิต เพราะไม่มีทางจะอาศัยเรือไปฝั่งโน้นได้ จึงไม่คิดถึงการจมของเรือ ยืนร้องรำทำเพลงสนุกสนานไปในเรือ จนกระทั่งเรือจมลงไป เขาก็จมน้ำตาย ท่านเห็นว่าชายคนนี้ฉลาดหรือโง่
โอ้โง่โง่ยังไม่มีปัญหาทีเดียว
เพราะเหตุใด
อ้าว เพราะรู้อยู่ว่าคนพายเรือรั่วจะต้องจมกลางแม่น้ำแล้วยังมัวประมาทร้องรำทำเพลงคนแบบนี้จมน้ำตายจะได้ก็นับว่าจมน้ำหน้าแล้วละ
ถ้าอย่างนั้นท่านก็โง่ด้วย
ท่านสมณะ นี่ท่านมาว่าข้าพเจ้าโง่ข้าพเจ้าโง่ยังไง
อาตมาจะชี้แจงให้ฟังว่าท่านโง่ยังไง ร่างกายของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเรือรั่ว โอคะสงสารที่ท่านจะต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป เปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่ ฝั่งข้างโน้นเปรียบเหมือนพระนิพพาน ท่านกำลังพายเรือรั่วคือร่างกาย ข้ามโอคะสงสารไปสู่ฝั่งคือพระนิพพาน แต่เรือคือสังขารร่างกายของท่าน กำลังจะจมก่อนที่ท่านจะถึงฝั่ง ซึ่งอยู่ไกลออกไปจนมองไม่เห็น ทั้งๆที่เรือจวนจะล่ม ทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องจมน้ำตาย ยังประมาทร้องรำทำเพลง อย่างนี้ไม่โง่ได้ยังไง ถ้าเป็นอาตมาอาตมาก็ไม่ทำอย่างนั้น
ถ้าท่านไม่ทำอย่างนั้นแล้วท่านจะทำยังไง
เมื่อรู้ว่าจะพายเรือรั่วข้ามแม่น้ำใหญ่ไม่ถึงฝั่งแน่ อาตมาจะไม่เกิดความท้อแท้ใจแต่อย่างใด ทั้งจะไม่ร้องรำทำเพลง เพื่อหลอกบำรุงขวัญตัวเองให้ลืมว่าเรือรั่วจะล่ม แต่จะรีบตระเตรียมหาเครื่องชูชีพใส่ในเรือไว้ให้มากๆขณะที่พายเรือไปก็ต้องคิดเสมอว่าเรือจะล่ม เมื่อเรือล่มจริงๆ อาตมาก็จะรีบคว้าเครื่องชูชีพมาแนบไว้กับตัว แล้วอาศัยว่ายต่อไปจนกว่าจะถึงฝั่ง ทำอย่างนี้ ท่านเห็นว่าเป็นการกระทำที่ฉลาดหรือโง่
โอ้ฉลาดมาก แต่ว่าขอถามอีกสักนิดเถอะท่านสมณะ
ท่านยังสงสัยอะไรอยู่อีกถามมาได้เลย
สรีระร่างกายเปรียบเหมือนเรือรั่ว วัฏฏะสงสารเปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่ ฝั่งโน้น เปรียบเหมือนแดนเกษมคือนิพพานแล้ว ทั้งหมดนี้ ท่านก็บอกให้ข้าพเจ้าแจ่มแจ้งจนหมดสิ้น ไอ้ที่สงสัยก็คือว่าเครื่องชูชีพนะ ท่านสมณะจะเปรียบกับอะไร
เครื่องชูชีพ เปรียบเสมือนกุศล
เพราะอะไรท่านสมณะจึงได้เปรียบเช่นนี้
เท่าที่เปรียบชูชีพเป็นเหมือนกุศล เพราะว่าตายแล้ว ท่านจะนำทรัพย์สมบัติใดๆติดตัวไปไม่ได้ แม้แต่สรีระร่างกาย ก็ต้องถูกฝังหรือทิ้ง ทรัพย์สมบัติก็ดี สรีระร่างกายก็ดี เป็นวัตถุอันหยาบ เราจากโลกนี้ไป เราก็ทิ้งที่แผ่นดินนี้ สิ่งที่ท่านจะนำไปปรโลกได้คือบุญกุศล ท่านจะได้กุศลนี้เป็นเครื่องชูชีพว่ายข้ามภพข้ามชาติ ไปสู่ฝั่งโน้นคือนิพพาน ดูก่อนอุบาสก ท่านล่ะ ได้ทำบุญกุศลอะไรไว้บ้างหรือไม่
ไม่ค่อยได้ทำเลยท่านสมณะ
ทำไมท่านถึงไม่ทำล่ะ
ข้าพเจ้ามัวแต่เป็นกังวลอยู่กับบุตรภรรยาบ้าง ไรนาแพะบ้าง การงานในบ้านบ้าง จนไม่มีเวลาว่างพอทำบุญ
ถ้าอย่างนั้นก็น่าสงสารมาก
น่าสงสาร ท่านสมณะว่าข้าพเจ้าน่าสงสารอย่างนั้นเหรอ
ถูกแล้ว ท่านยอมตัวเป็นคนใช้ผู้ซื่อสัตย์ของแพะบ้าง ของไร่นาบ้าง ของการงานบ้าง แต่เมื่อมรณะภัยมาถึง เมื่อเรือคือศีรษะของท่านจมลงสู่วังวน สิ่งเหล่านี้จะช่วยท่านไม่ได้เลย ท่านจะต้องไปเผชิญกับความมืดมิดภายหลัง ความตายแต่เดียวดาย เมื่อนั้นแหละ ท่านจะเห็นคุณค่าของการช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองด้วยการทำบุญกุศลอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกแล้ว ด้วยการทำบุญกุศล ถ้าท่านไม่ทำบุญกุศลไว้ ท่านจะไปอย่างยากจนขัดสน ไม่มีเสบียงอาหารหรืออาวุธใดๆติดตัวไปด้วย ท่านจะต้องเผชิญกับความอดอยาก หิวโหย และความลำบากแสนสาหัส ดุจคนไม่มีชูชีพ เมื่อเรือล่มก็ต้องลอยคออยู่ในท้องทะเลหลวง อันเกลื่อนไปด้วยฉลามร้าย และปั่นป่วนไปด้วยพายุ
โอ้ ข้าพเจ้าเสียใจ เสียใจจริงๆ
อย่าเสียใจไปเลยอุบาสก เวลานี้ยังไม่สายเกินไป ที่จะแสวงหาเสบียงคือบุญกุศลไว้
ยังไม่สายเหรอท่านสมณะ
ถูกแล้วยังไม่สาย
ข้าพเจ้าควรจะทำยังไงล่ะท่านสมณะ
ตั้งแต่วันนี้ไป ท่านก็จงทำบุญกุศล
โปรดแนะนำแก่ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าควรจะทำบุญกุศลสถานใด
ทำบุญกุศลด้วยการให้ทานแก่สมณพราหมณ์และคนจน รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ พยายามอดกลั้น กำจัดความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่ฟุ้งขึ้นมาในจิตใจเป็นครั้งคราว สรุปโดยย่อก็คือว่า จงคิดดี พูดดี ทำดีทุกเมื่อและทุกสถานที่ ความดีนี่แหละ คือบุญกุศลที่จะส่งท่านไปสู่คติภพภายหลังเรือล่ม ฉะนั้นอย่าประมาท
โอ้ขอบพระคุณท่านสมณะ
อาตมาก็จะต้องเดินทางต่อไปแล้ว
ขอให้ท่านผู้เจริญโชคดีเถิด
เดินทางใกล้กรุงราชคฤห์ ภูมิประเทศจากป่าเป็นทุ่งนามากขึ้น พื้นดินอุดมสมบูรณ์ ต้นข้าวในนาบางแห่งยังเก็บเกี่ยวไม่เสร็จ ต้นข้าวงามมาก กอใหญ่รวงดกเมล็ดโต จากทุ่งนาก็เป็นหมู่บ้าน มีผู้คนอยู่หนาแน่น ตามท้องนา ชาวนาเก็บเกี่ยวกันเป็นหมู่หมู่ บางหมู่สนทนาหยอกล้อหัวเราะกันอย่างมีความสุข บางหมู่ก็ร้องรำทำเพลงขับโต้ระหว่างชายหญิง น่าสนุกสนาน ก็น่าแปลก พวกเขาทำงานกันท่ามกลางแสงแดด เหงื่อไหลโทรมตัวยังยิ้มแย้มร่าเริง ตรงกันข้ามกับเศรษฐีที่อยู่บนปราสาท7 ชั้นในมหานคร กลัดกลุ้มกระวนกระวายใจไม่ได้สาง และอย่างนี้ใครหนอที่มีความสุขกันแน่ นั่นแหละ ความสุขอยู่ที่ความพอใจ ชาวนาทำนาอาบเหงื่อต่างน้ำ ถ้าพอใจในภาวะของชาวนาก็เป็นสุข แม้จะเป็นเศรษฐีมีเงิน70 โกฏิอยู่ในปราสาท ถ้ายังไม่พอใจภาวะเช่นนั้น ยังกระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อภาวะอย่างอื่นอยู่อีก ก็หามีความสุขสบายใจไม่ จึงเอาทรัพย์ภายนอกเป็นเครื่องวัดความสุขของคนไม่ได้ โน่น ทิวเขาสีน้ำเงินแก่ ตั้งขวางหน้าอยู่ทางทิศตะวันออก เครื่องหมายแห่งมหานครราชคฤห์ ราชธานีแห่งมคธรัฐ ของราชาพิมพิสาร ราชคฤห์มีนามอีกอย่างหนึ่งว่าปัญจคีรีนคร เพราะมีภูเขา5 ลูก คือเวภาระ เวปุละ คิชกูฏ อิสิคิลิ และโสนะ ตั้งเรียงรายอยู่รอบเมือง เป็นกำแพงธรรมชาติอันมั่นคง หมู่ปัจจามิตรไม่หาญเข้าโจมตี เอาละ พักอยู่ใต้ร่มต้นหว้านี่ก่อนเถอะ กำลังนั่งอย่างสบายอารมณ์ นั่นชายแก่คนนั้นมาจากไหนไม่รู้ สะพายถุงเดินผ่านมา เมื่อเหลือบมาเห็นจึงแวะเข้ามานั่งพักด้วย
ท่านสมณะ ท่านมาจากไหน
อาตมาเดินทางมาจากกรุงสาวัตถี
โอ้ แล้วนี่กำลังจะไปไหน
มหานครราชคฤห์ เห็นทีจะอยู่ข้างหน้าโนน
ข้าพเจ้าเป็นหมอ เที่ยวรักษาพยาบาลคนตามนิคมต่างๆ ความสามารถของข้าพเจ้าเป็นที่เลื่องลือ ใครก็ตามถ้าข้าพเจ้ารักษาแล้ว ต้องหายจากเจ็บป่วยทุกคน หมอคนอื่นมีความสามารถไม่ได้ครึ่งข้าพเจ้า
นับว่าอุบาสกเป็นหมอที่มีความสามารถ มีความรอบรู้ยิ่งกว่าหมออื่นๆ
แน่นอนทีเดียวท่านสมณะ
อาตมาเกิดมาในโลกนี้ก็หลายปีแล้ว ทั้งได้เดินทางท่องเที่ยวมาเกือบจบด้าวแดนมัธยมประเทศ แต่ยังไม่เคยพบเห็นหมอคนใดมีความรู้ความสามารถเหมือนอย่างท่านเลย ท่านเป็นหมอผู้สามารถที่สุด เท่าที่อาตมาได้เห็นมา
ถูกแล้วท่านสมณะ ถ้าจะว่ากันตามความจริงแล้ว ไม่มียาขนานใดที่ข้าพเจ้าจะไม่รู้ ไม่มีโรคชนิดใดที่ข้าพเจ้ารักษาไม่ได้ นี่พูดกันตามความจริงไม่ใช่คุยอวดตัวเอง
อาตมาเชื่อท่าน นับว่าเป็นโชคอันประเสริฐของอาตมาทีเดียว ที่ได้มาพบท่าน เพราะอาตมามีญาติอยู่คนหนึ่งในกรุงราชคฤห์ กำลังป่วยเป็นโรคร้ายแรงชนิดหนึ่ง อยากจะพาท่านไปตรวจดูสมุฏฐาน และประกอบยารักษาให้ด้วย ถ้าท่านรักษาหายได้อาตมาจะให้รางวัลอย่างงามที่สุด
ไว้ใจข้าพเจ้าเถอะท่านสมณะ เรื่องเล็ก <laughs> ข้าพเจ้ายินดีจะช่วยรักษาคนป่วยรายนี้ โดยไม่คิดมูลค่าแต่อย่างใด โปรดบอกอาการป่วยของเขามาเถอะ ข้าพเจ้าจะค้นสมุฏฐานประกอบยาให้เดี๋ยวนี้
อาการป่วยของเขาเป็นอย่างนี้ ก่อนนั้นเขาแข็งแรงดีอย่างอาต